สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเหม
สวัสดีครับคุณต้น
เป็นไงคุณเหม วันนี้มีอะไรเด็ดๆไหม
มีมี
อ่านี่นะครับวันนี้มาเจอคุณหมีบ้างนะน้องแหม่มไปไหนน้องแหม่มอ่ะ
อู้อีกแล้ว
อู้อีกแล้วเหรอ
อู้
โอ้ยเรื่องน้องแหม่มคือเรื่อง อ่ะเดี๋ยววันนี้เจอคุณหมีแล้วกับผมนะครับ เป็นไง เอ็น แอล อาร์
เอ็น แอล อาร์ ดูติ๊กเกอร์ก่อนคลาสสิก
ดูไหมอ่ะซีด
คลาสสิก เอาเดิมอะครับเดิม
อ๋อเดิมใช่ไหมเฮ้ยคุณซื้อแบบนี้มาแล้วไปตากแดดแล้วค่อยมาติดหรือเปล่า
เดิมมันจะติดอย่างนี้ ไม่กรอบอย่างนี้นะ
<laughs> นี่ผ่านการเวลามาสิบกว่าปีแล้วพี่ นะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับคันนี้ จะว่าเดิมจริงๆอะนะป้ายเป้ยยังดูเดซีดไปหมดแล้วใช้งานอะนะสิบกว่าปีนะครับ
ครับ ไม่เคยเก็บ
ไม่เคยเก็บสีเลยใช่ไหมคันนี้เดิมเลยนะคุณหมีนะ
ครับ ไม่เคยเก็บ
อ่า ร้อยสามสิบรู้ๆกันอยู่ห้าสี่
ห้าสี่
นะครับอ่ะเดี๋ยวพาวนไปทางโน้น
ห้าสี่สังเกตกระจกได้เลย
อ่าเป็นไง
อ่ากระจกเขาจะใหญ่และก็ใกล้คนขับ โอเค
แล้วห้าสามอ่ะห้าสองอ่ะ
ห้าสองก็เหมือนกัน
แล้วไงต่อเปลี่ยนตรงไหน
เปิดแต่ไฟเลี้ยวครับอืมไฟเลี้ยว
อ่าแล้วก็แบ็คแบ็คใน
ใช่ครับ มาดู
อ่าโอเคคันนี้ห้าสี่
ห้าสี่
แท้นะครับไฟเลี้ยวเล็กนะครับ
อ่าตะกล้องซูมซูมหน่อยตะกล้อง
บางท่านไม่รู้นะครับ ภายในเดิมสนิท สวยนะคุณหมีคันนี้
ดูยางก่อนครับ มิชลินแล้วก็กระทะโปรด้วย
สิบเจ็ดจุดห้า
กระทะใหญ่ ใช่ครับ
ใช่ไหม แพงไง
โอ้โห เขาบอกว่าเป็นหมื่น
เส้นหนึ่งเหรอเรเดียนเนี่ยนะ
รวมกระทะรวมอะไรครับ
เส้นหนึ่งนะชุดต่อวงนะ
ใช่ครับ ใช่
อย่า อ้าวไม่เป็นไรครับเท่าไหร่ไม่เป็นไรเป็นของแถมพี่ๆไปนะครับ โอ้คันนี้ สวยจริงนะครับ สวยจริงว่ะคุณหมีแจ๋วเลยถุงยังไม่เอาออกเลย
ตรงข้างบน
บังแดดนะครับ
นี่น่าจะเป็นปลายปีด้วยใจผมนะ
เออน่า
ตัวนี้ปลายปีละห้าสี่ปลายปีละน่าจะเป็นพฤศจิกาธันวา
ใช่ อ่าได้ อ่ะแล้วก็ไงต่อคันนี้มันเดิมนะพี่ๆหัวเหอะไม่ได้ทำเลยเราไปเก็บตู้อย่างเดียวมั้งคันนี้ใช่ป่ะ
ใช่เก็บตู้อย่างเดียว
เก็บสีตู้อย่างเดียวนะครับ
มาดูที่ตู้ดีกว่า
เป็นไงสี่บานป่ะ
สำหรับทีมงานที่ต้องที่ที่ทีมงานที่ต้องการแบบภายในยาวๆสูงๆกว้างๆใช่ครับ
งานขนส่ง ชัดเจนเลยคันนี้ได้แน่สิบสองคิวเลยแน่นอน
ครับ
นะครับอ่ะเปิดให้ดูนี่ข้างไม้พื้นไม้
ครับว่าเรามีนโยบายจะปูเหล็กด้วยไหมเหรอ <laughs> มีไหม
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าซื้อราคานี้ก็แถมไปนิดหน่อย
ได้
เดี๋ยวเราเราปูเองอยู่แล้วเราทำได้
เราปูเราปูให้เราปูให้
อ่าเราปูให้อ่ะคุณหมีเป็นไงสเปค
ไม่ยาก ความยาววัดในเลยนะครับสามเมตรยี่โอ้โหซึ่ง
ใช้เลยใช่ไหมระยะใช้เลยนะ
มามาตากล้องมาดูมาดู
เอ
มันมันเป็นอะไรที่หาน้อยมาก
อ หายากหายากครับอย่างที่บอกหายากครับหายากหายาก
หายากครับ เนี่ยครับวัดดูเลยสามเมตรยี่เลยอ่าสามเมตรยี่นะวัดในนะ
อ่าบุบไปแล้วมั้ง
อ่าตากล้องมาดูใหม่ดูใหม่อ่าเดี๋ยวผมชนให้อ่าชนชนในให้เห็นไหมสามเมตรยี่ครับแล้วก็สูงสูงนี่เมตรเก้าสิบเลยอ่ะ
ผมเห็นไอ้ตลับเมตรคุณแล้วอนาจใจชิบหายเลยมันไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ตลับเมตรเอื้ออาทร
เออ
นี่ครับเมตรเก้าสิบ
โอ้ตลับเมตรประชารัฐเหลือเกินไม่ไหวเว้ย
อ่าเมตรเก้าสิบเมตรเก้าสิบอ่าแล้วก็นี่
กว้าง
โอ้โหตากล้องมาเห็นไหมครับเมตรแปดสิบ
อ่า
เมตรแปดสิบครับมีน้อยหายากและสิ่งที่สำคัญคืออะไรเปิดข้างได้อีก
อ่าเดี๋ยวเปิดข้างหน่อยคุณหมีเปิดข้างมาถ่ายหน่อยเปิดข้างได้อีกสองบานเหรอ
ใช่ครับนี่คุณจะลงของข้างๆก็ได้
อ๋ อ ข้างได้หลังได้นะครับเดี๋ยวเอาสเปคตู้ให้อีกทีนะสเปคตู้ให้อีกทียาวสามยี่
ใช่
กว้างเมตรแปดสูงเมตรเก้าถูกว่าคุณหมี
ใช่ครับ
สเปคนี้ไหม
สเปคนี้เลย
โอเคพื้นไม้ข้างไม้นะครับมีพัดลมด้วยส่วนเรื่องเดือนอื่นเนี่ยของเราเนี่ยไม่ต้องคุยกันเลยเรื่องสเปครถเนี่ยไม่ต้องคุยกัน
สเปคหายาก ครับ
คัสทรงคัสซีดำสนิทแท้ไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้วรถเราอ่ะ
ครับ
เอาจริงๆนะครับผมซื้อผมคัดมาแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาพูดอย่างเดียวนะครับผมคัดมาหมดแล้ว
ที่ ที่แล้วก็ทำสีแค่ตู้
ใช่ถ้าหัวสวยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำ
ครับ
คันนี้หัวไม่ต้องทำเลย
ไม่ต้องทำเลย
คันนี้หัวมีรอยแบบนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ
เหมือนรอยเปิดประตูไปโดนอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่าใช่
สะเก็ดอะ
เดินกุญแจผ่านข้างบ้างอะไรบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับมันมันมันเป็นรอยที่ต้องเป็นนะครับรถใช้งานนะครับมันเป็นทุกคันแหละแต่ว่า
ครับ
ใช้งานหนักงานเบานะครับเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นทริคนะคุณหมีนะ
ครับ
ถ้ารถวิ่งหลายๆแสนเนี่ยตรงนี้จะไม่เหลือแล้วนะครับมันมันอ่ามันอย่างนี้นะครับที่ที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเขาทำกันไม่ได้มันทำได้พี่พี่แต่ว่า
จาง จาง
ผมจะบอกให้ว่าเวลาคนขึ้นคนลงเนี่ยกางเกงยีน สีบางคนก็ห้อยกุญแจเป็นพวงมั่งละอะไรมั่งละหัวขัดอะไรเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่จะแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะสึกง่ายนะคุณหมีนะ ก็ไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะแค่บอกว่าถ้ามันวิ่งเยอะมันจะเป็น
ครับ
นะครับเป็นทริคดูไปนะครับบางที ถ้ารถไม่ตรงไปตรงมาไม่ต้องกลัวครับสบายใจนะครับ ไม่มีปัญหา
ไปดูหัวก่อน
อ่าเดี๋ยวดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อน อ่ายกลื่นเลยร้อยสามสิบแน่นอน
ครับ
สี่ เจ เจ นะครับ ไหนไหนตากล้องดูความเดิมหน่อยดิซูมความเดิมหน่อย
ผ้ากันร้อน
ผ้ากันร้อนสี หัวนะครับถ้าใครเจอพื้นหัวสีขาวก็เลิกเลยนะครับ
ถ้ารถสวยๆต้องผ้ากันร้อนต้องอยู่ทุกคันนะพี่
ใช่ เหตุการณ์ที่มันไม่อยู่มันมีเหตุการณ์ใช่ไหมมันต้องมีอะไรนะครับมันต้องมีอะไร
ใช่ครับ อยู่ดีมันหายไปมันเพราะอะไร
<laughs>
ถ้าลืมใส่หรือว่าออกห้างมาลืม ไม่เป็นไปไม่ได้ครับ
เอาง่ายๆนะครับดูกันให้ดีนะครับจริงๆผมเห็นอยู่ในตลาดเนี่ย เปลี่ยนหัวก็ยังขายเดิมกันอยู่นะพี่ๆนะผมก็ มันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องพูดนะครับแต่พี่ๆดูให้ดี นะครับอยากให้ซื้อแบบถูกต้องถูกทางกันแค่นั้นเองพี่ๆยินดีซื้อแบบเปลี่ยนหัวแล้วเขาไม่ได้หลอกพี่ๆก็มันไม่โอเคมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
ดู ครับ
ใช่ไหมบางคนชอบกินรสชาตินี้ก็แล้วแต่นะครับแต่คือ ผมไม่อยากให้พวกพี่ๆทุกท่านที่ดูผมเนี่ย ไปซื้อแบบผิดวิธี เอาง่ายๆไปให้เขาหลอกอ่ะผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี เรานะ
ครับ
ที่ดูช่องผมนะมันไม่จำเป็นต้องซื้อผมนะผมพูดตรงๆเลย รถเนี่ยมันซื้อที่ไหนก็ได้มันสวยทุกที่แหละถ้ามันสวยอ่ะถูกไหมคุณหมี
ครับ
เหมือนพระนะอยู่ตรงไหนก็แท้ถ้ามันจะแท้ใช่ไหม
ใช่
อ่านะครับมันไม่ได้ว่าขึ้นอยู่กับผมแล้วมันจะสวยทุกคันไม่ใช่แต่คือสวยเนี่ยมันมีมาตรฐานของมันอยู่เดิมมันมีมาตรฐานของมันอยู่แค่อยากให้ซื้อถูกวิธีแค่นั้นเองซื้อตรงไหนมันไม่เป็นไรหรอกพี่ๆมันไม่ซื้อที่ผมทุกคันก็ตายแล้วผมไม่มีรถใช่ไหมครับ ซื้อที่ไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับแต่อยากให้ซื้อถูกวิธีกันแค่นั้นเองเข้ามาหาเนี่ยมาหาผมมาหาคุณหมีเนี่ย
ข้อมูลก็ได้มาเปรียบเทียบถ่ายรูปไป
อืม รถไม่ได้ซื้อไม่ได้รถแต่ว่าได้ข้อมูล
ครับ
อย่างน้อยก็ยังไปเลือกซื้อแบบถูกวิธี
ครับ
นะครับส่วนเรื่องราคาผมไม่ขออ้างอ้างอิงไม่เกี่ยวนะครับเรื่องราคาเนี่ยมันแล้วแต่ความพอใจของใครนะครับ บางคนก็อย่างผมผมมีบริการและการขายหลากหลายอย่างนู่นนี่นั่นก็ธรรมดาผมขายตรงนี้ผมมีต้นทุนนะครับส่วนขายถูกกว่านี้เจอถูกกว่านี้ได้มันดีอยู่แล้วนะครับผมสนับสนุนนะครับให้ซื้อแค่ถูกวิธี ส่วนเรื่องถูกเรื่องแพงพี่ๆตัดสินใจกันเอาเองนะครับมันอยู่ที่ความพอใจของ คนสองคนล้วนๆคนซื้อพอใจคนขายพอใจโอเคจบกันไปนะครับ
ครับราคา
ถูกไหมราคาคันนี้เท่าไหร่หกสองห้า
ราคา หกสองห้า
อ่าขอขายคันนี้ที่หกแสนสองหมื่นห้าพันแล้วกันนะครับปีห้าสี่จัดไฟแนนซ์เนี่ย ห้าแสนห้าบวก บวกเท่าไหร่ไม่รู้หรือว่าห้าสิบห้าเนี่ยได้แน่
มาคุยกัน
แต่ว่าเอาที่พี่เป็นหลักนะครับไฟแนนซ์ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
อยู่ที่เครดิตใช่ใช่ครับ
นะครับพี่ดีผมสบาย นะครับ สำหรับท่านที่พี่ๆทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถเนี่ยอย่างรถอย่างเงี้ยเรารายงานได้เลยเราขายกลางอากาศได้เลยนะครับเพราะว่ารถเดิมหัวเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตามรูปคัสตรงคัสซีสวยเครื่องดีนะครับรถวิ่ง สองแสนกว่าโลจบเลยตามนี้นะครับ
ชอบถูกใจ
ทุกอย่างแบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับเราขายง่ายเราขายได้เลย ไม่ต้องกลัวผิดใจกันไปถึงรถไม่สวยไม่เดิม คัสซีไม่ดี ไม่ต้องเอา เอาตังคืนไปผมขับกลับมาแต่พี่ๆไม่เจอปัญหานั้นหรอกถ้าพี่ๆไม่งองแงกับผมจริงนะ เพราะว่ารถผมเนี่ยผมไม่โกหกอยู่แล้ว ถูกไหมคุณหมีหลายท่านพาช่างมาดู
ครับ
หลายท่านก็ไม่มาดู ซื้อเพราะความ แบบวันนี้ขอบคุณป๋าสาโรจน์อีกทีนะครับขอบคุณนะ
ครับครับขอบคุณครับ
คันที่สามมั้งคุณหมีคันนี้
ครับ
คันแรกเจอกัน โอนตังเจ็ดแสนไม่มาดูรถขับไปส่งคันที่สองโอนหกแสนคันเนี้ยแกบอกว่าลูกน้องแกซื้อแกพามาพาลูกน้องมาดูเลย
ให้มันจำห้าหมื่นบอกไม่เอา มันจำไปเลยสองแสนสาม
อ่า อ่าใช่นะครับป๋าคนนี้
ให้มัน
นะคุณหมีนะเนี่ยแหละครับถึงบอกว่าผมเจอลูกค้าหลายประเภทนะครับหลายคนหลายแบบนะครับบางแต่ส่วนใหญ่ที่มาหาผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเรา ดีทั้งนั้น
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผมไม่ทำให้เสียแน่นอน
ครับ
นะครับไม่ทำให้เสียแน่นอนนะครับ ความไว้ใจไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความพูดนะ มันเกิดขึ้นจากการกระทำที่ทำไปแล้วนะ
สินค้า
อ่านะครับมันเกิดจากการกระทำที่ผมทำไปแล้วนะไม่ใช่ว่าผมพูดยังไงแล้วพี่มาเชื่อผมมันไม่ใช่
<laughs> สำคัญ
เราทำคลิปอยู่ตรงเนี้ย ก็สามปีแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอันไหนที่มัน ที่มันแบบคดโกงเขาอ่ะ มันก็ไม่อยู่ตรงนี้
ใช่
ถูกไหมครับ การที่เรายังอยู่ตรงนี้ได้ยังยืนยันอยู่อย่างนี้ได้ก็คือ เราพูดได้ทำได้ นะครับ พี่ๆไว้ใจผมได้ ต่างจังหวัดผมอยากให้มาดูทุกคันเนี่ยรถเนี่ยผมไม่เคยไม่อยากให้ใครมาดูเลยผมพูดตรงๆนะผมจากใจเลยนะ ผมอยากให้พี่ๆมาดู แล้วก็มาซื้อแล้วขับกลับไปเองก็ได้หรือจะไม่ขับก็ได้
ใช่
ส่งได้แต่แต่มาดูเนี่ยผมยิ่งชอบ
ส่งได้เลย
เพราะว่า พอพี่ๆมาดูปุ๊บเนี่ยมันเป็นการโอเค ถูกใจแน่นอนแต่การที่พี่ๆไม่ได้มาดูเนี่ยมันต้องผมต้องรับผิดชอบคำพูดทุกอย่าง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
คือเราเข้าใจแหละว่าบางคนเขาก็อยากมาแต่หนึ่งเลยมันโลกเยอะอะไรเยอะช่วงนี้มันก็เข้าใจกันนะครับ ซื้อได้เลยที่ผมรายงานไม่ต้องกลัวนะครับโทรมาถามข้อมูลเอาให้ชัด
ครับ
เดี๋ยวผมมีอะไรผมให้ชัดเลยนะครับแล้วก็สบายใจได้ถูกไหม คือยอดการขายของเราเนี่ย ปีที่แล้วนี่น่าจะขายไม่เห็นรถมากกว่าเห็นรถอ่ะ
ไม่เห็นรถเยอะกว่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เห็นรถไม่ได้มาดูเนี่ยน่าจะเยอะกว่าที่มาดูแล้วมาซื้อหน้าเต็นท์เนี่ยน่าจะถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์น่ามีเจ็ดสิบสามสิบไปอย่างน้อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมนะครับก็ พี่ๆไม่ต้องกลัว รถไม่สวยเนี่ยผมไม่มาขายอยู่แล้ว พี่ๆไม่ได้เจอรถผมหรอก ผมซื้อผมขายพ่อค้า พี่ๆไม่ได้เจอผม ที่ผมมาขายเนี่ยผมดูแล้วว่ามันต้องโอเคมันต้องซื้อขายกันกลางอากาศได้ มันต้องซื้อขายกันโดยไม่เห็นรถได้แล้วมันจะไม่ทะเลาะกัน ถึงเราถึงเอามาถ่ายมาขายให้นะครับเนาะ ประมาณนี้ราคาย้ำอีกทีก็ได้ หกแสนสองหมื่นห้าพันบาทเท่านั้น
ปีห้าสี่ครับ
โอนให้เข้าศูนย์ให้ขับส่งให้นะครับเหมือนเดิมตรงนี้ฟรีนะครับ โอนเอง ลดให้นะครับ
ลดให้
แต่ถ้าบอกว่าไม่เข้าศูนย์เนี่ยจริงๆผมแนะนำให้เข้าทุกคัน เพราะว่าอย่างน้อยมันเริ่มต้นใหม่เลยนะครับผมเชื่อว่าคุ้มค่าแสนคุ้มค่านะครับตรงนี้หลายพันนะครับผมดูแลให้
ครับ
ผมอยากเข้าทุกคันคือลูกค้าบางท่านรีบก็มีเอารถไปเลยก็ยังต้องถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลย เพราะไม่รู้ว่ามันเจออะไรนะครับแต่ถ้าลูกค้าทุกท่านเนี่ยผมเข้าศูนย์ให้ทุกคันเพราะว่าผม เขาเรียกไงคุณหมีไม่ต้องมานั่งเถียงกัน
ครับ
ถูกไหม
ไปเจอจุดอะไรก็เดี๋ยวช่างเขาก็บอกเดี๋ยวเขาทำ
ศูนย์เนี่ยมันดีอย่างไม่ดีอย่างไม่ดีคือแพงแต่ที่เหลือมันดีหมดแหละ เจอปุ๊บแจ้ง
ใช่ครับ
เจอปุ๊บแจ้ง ไม่ทำได้ไหมเอาไม่ทำเลิก ศูนย์คืออย่างนี้นะครับถ้าคุณไม่ทำตัวนี้คุณก็ไม่ต้องทำตัวอื่นไม่มีประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นรถออกไปจากเราก็ส่วนใหญ่ก็โอเคเลย
โอเค
อัดจระบีอัดจระบงจระบีถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ถ่ายน้ำมันเบรก
เช็คไฟเช็คแอร์
น้ำมัน power แอร์ไฟเรียบร้อย ที่สุดที่จะทำได้แล้วกัน ไม่บอกว่าร้อย แต่ทำให้มันใกล้เคียงที่สุดที่ผมจะทำให้ได้ นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้เลยนะครับผมเป็นมนุษย์หนึ่งคนคุณหมีเป็นมนุษย์หนึ่งคนทุกท่านเป็นมนุษย์นะครับ
ใช่ครับ
ผิดพลาดเกิดขึ้นได้สม่ำเสมอสำหรับของมือสองแต่ไม่ใช่ว่าเราขายสิบพลาดสิบ ขายสิบพลาดห้า ขายร้อยพลาดสักคัน ที่มันไปอุบัติเหตุระหว่างทาง เราก็ดูแล จัดการให้เรียบร้อยไปถึงแล้วอาจจะมีบางทีขับไปเป็นพันโล
ก็ธรรมดา น้ำมันอาจจะซึมหน่อย
น้ำมันซึม
ไดชาร์จ
ฝาครอบวาล์วอะไรเงี้ย
ได ใช่ครับ ไดชงไดชาร์จอาจจะหมดถ่านนี้
ตูดใดอ่าอะไรเงี้ยมันอันเนี้ยเกิดขึ้นได้ผมยอมรับ
ขึ้นได้ครับ
แต่มันจะเกิดขึ้นกับรถที่เป็นพวกหัวการ์ตูนพวก เอ็น เคอาร์นะครับพูดตรงๆมันจะเป็นรถเก่าซึ่งพวกนั้นอ่ะมัน
ใช่ครับ ยังไม่คอมมันเร็วจะใช่ครับ
มันไม่ค่อยเสถียร มันความเสถียรมันน้อยหน่อยนะครับเพราะรถพวกนั้นศูนย์เขาไม่ได้รับเช็ค
ธรรมดา เพราะว่าบางทีมันเจ็ดร้อยกิโลแปดร้อยโลอย่างเงี้ย
อ่าใช่
มันก็ธรรมดา วิ่งทีเดียวไปถึงนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ใช่แต่เราก็ยังยืนยันว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรโทรมา
โทรมาได้ครับ
เราช่วยเหลือเราแชร์กัน
ครับ
พี่เอ้ยพี่มาสิบผมไปเอ้ยพี่ผมช่วยเจ็ดได้ไหม พี่มาสามนะอ่ะคนละครึ่งได้ไหมบางอย่างมันก็ ไม่ได้เกิดจากความผิดแต่มันเป็นแค่เอ้ยมันไม่ค่อยดี แต่มันใช้ได้ไหมมันโอเคอยู่ อ้าวพี่เอาของใหม่ไปเลยช่วยกันหน่อยอย่างบางทีคลัตช์อย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆเลยคลัตช์เนี่ย คลัตช์เนี่ยมันไม่หมดแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเหลือสัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพูดง่ายๆตั้งใช้ได้ แต่พี่ๆบางคนก็อยากเปลี่ยนใหม่อ้าวพี่ๆอยากเปลี่ยนใหม่ไม่เป็นไรพี่เอาคลัตช์ใหม่ผมช่วยไปเท่านี้แล้วกันจบเลยพี่ใส่คลัตช์ใหม่ ถูกไหมครับคุณหมี
ใช่ครับ
อ่านะครับ ก็ อภิปรายประมาณนี้อธิบายประมาณนี้เพราะว่า คือบางอย่างเราก็พูดเยอะบางอย่างเราก็พูดอยากให้เข้าใจ
ครับ
นะครับอยากให้เข้าใจ
ก็เบอร์เดิมครับผม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ แปด สอง สี่ ศูนย์ ห้า ครับ
อ่าโทรมาได้เลย
โทรมา คุยราคา
รับเทิร์นเหมือนเดิม
ใช่ครับรับรับซื้อรับเทิร์นเหมือนเดิม
รับซื้อรับเทิร์นเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวต่างจังหวัดเนี่ยโทรมาได้เลยถ้าจะขายนะ
ใช่
สวย ไม่น้อย ราคา ว่ามาเลย
ว่ามา
นะครับ ไม่เยอะ คัสซีผู เครื่องพัง ลองไปดูที่อื่นก่อนนะครับ เผื่อเขาเล่น เขาให้ราคาดีกว่าผม แต่ถ้าเกิดเอ้ยพี่ลองถามต้นดูได้เป็นข้อมูลให้ไป ถูกซื้อ
ครับ
นะครับอันนี้สำหรับรถที่ผมบอกนะ ผูไม่เยอะเครื่องพังคัสซีไม่สวย ผมมีข้อมูลให้พี่ราคากลางๆแถวนี้แหละถ้าสภาพนี้พี่ลองไปดูทางอื่นก่อนเฮ้ยต้นไม่มีทางขายว่าขายเองดีกว่าอ้าวโอเคได้ ผมซื้อแต่พี่ๆจะไม่ได้เห็นรถคันนั้นแล้วผมไปขายคนอื่นผมไปขายพ่อค้านะครับอันนี้คุยแบบตรงไปตรงมานะ คือความเป็นพ่อค้านะครับเห็นมีกำไรซื้อหมดแหละเอาตรงๆแต่ถ้ารถไม่สวยเนี่ยผมไม่อยากซื้อพอคำว่าไม่อยากซื้อเข้ามาในหัวเนี่ย มันก็จะมีแต่ซื้อถูก แพงไม่ซื้อนั่นคือกฎของผมนะครับ ผมถือว่าได้น้อยไม่เป็นไรนะครับ
ก็เหมือนเดิมฝากเพจ
เติมออโต้คาร์
เติมออโต้คาร์ครับผม แล้วก็ช่อง
รับซื้อรถบรรทุกสี่ล้อหกล้อมันมีเพจนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง
ใช่
YouTube ช่องเนี้ยรถบรรทุกสี่ล้อสวยๆ
สวยๆครับ
นะครับฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามไว้มีรถสวยๆมาให้ดูประจำ
ครับ
มีสาระดีๆมาให้ดูประจำนะครับโอเค สมควรแก่เวลานะครับคุณหมีโอเคเนาะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
มือ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ